สวัสดีครับ ผู้รับชม ช่องเพื่อนแคมป์ สี่คูณสี่ นะครับ สายแคมป์ตลาดล่างนะครับ มีอะไรก็ขนขนกันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้สั่งซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไร หัว burn นะฮะ สำหรับใช้อ่า burn อาหารนะครับ หรือว่าจะใช้จุดถ่านจุดไฟก็ได้นะครับ สั่งซื้อมาราคาแค่ เก้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ จากราคาที่ลดมา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมค่าขนส่งอีกก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ อตอนแรกที่ซื้อมานะครับ ก็ยังไม่ได้รับของนะฮะ ก็ยังคิดว่าเอ๊ะมันจะก๊องแก๊งไหมนะครับ ก็เลยลองซื้อดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้รับของแกะมาก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของเป็นยังไงนะครับ ก็ วัสดุก็ดีนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงทนทานอันนี้ก็เป็นตัวที่เปิดแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวที่ใส่วาล์วแก๊สนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีโอริงนะครับ ส่วนในนี้เป็นสวิตช์จุดนะครับ สำหรับท่อพ่นไฟนะครับ ก็เป็นทองเหลืองอย่างดีเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เก้าสิบ บาทนะครับ ว่าเออของคุณภาพจะประมาณนี้ได้นะครับ สำหรับไอตัวแพคเกจจิ้งนะครับ ถ้าเราเปิดออกมานะครับ มันก็จะเป็นตัวคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่าน การใช้งานได้ง่ายอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วเราลองมาใส่ ไอหัว burn กับกระป๋องแก๊สดูนะครับ กระป๋องแก๊สมันก็จะมีตัวที่ว่างไว้นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาไอตัวหัว burn นะครับ ซึ่งมันจะมีไอตรงหัวล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงที่มันจะโผล่มานี่นะครับ เราใส่ให้ตรงที่มีช่องว่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้มันตรง แล้วเราก็หมุนนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หมุนให้แน่น มันก็อยู่ล็อกของมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ มาหมุนวาล์วนะครับ หมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็กดนะครับ ไฟออกมาใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าไฟแรงนะครับ มันตรงที่ปุ่มสีแดงตรงท้ายเนี่ยนะ เราก็สามารถปรับเร่งได้นะครับ ก็เป็นอีกอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆพกเข้าป่าหน้าฝนนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้พ่นนะฮะไอ้ฟืน หรือว่าถ่านที่มันมีความชื้นนะครับ ช่วยให้เราจุดไฟติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกอตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ